อีกคนนึงโดดขึ้นมาโอ้ได้แล้วอ่ะกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับวันนี้ผม MonDEV นะครับวันนี้ก็เราจะมา หาบั๊กกินเกียนบั๊กสนุกสนุกกันดูนะฮะว่าในแต่ละด่านนี่มันสามารถบั๊กได้หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยนะว่าจะมีด่านอะไรกันบ้างที่เราจะมาบั๊กในวันนี้กันนะฮะเราจะมาหาจุดที่มันสามารถเข้าไปได้เกรียนๆอะไรประมาณนี้ฮะเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยนะครับ มาพี่ก่อนนะ ให้พี่ขึ้นไปก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มามาต่อต่อต่อ โอเคพี่หนึ่งเนี่ยโดดไม่ได้ว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งเอ้ยไปหนึ่งไปหนึ่งเอ้าถอยแม่ขวางทาง <laughs> มามาเอาไว้เอาไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหนึ่งนะ ไปหนึ่งมันติดแล้ววะพี่โดดไม่ได้วะไปหนึ่ง เฮ้ย ใจเย็นนะ ติดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปหนึ่งเอ้ยได้ละอ๋ออีกคนหนึ่งต่อตัวขึ้นมา พี่โดดรออยู่นะให้คนที่ทำเป็นอ่ะ เออเอาพี่โดดรออยู่ยอมปวดนิ้วยอมปวดนิ้วเอ้า พี่หายเดี๋ยวเดี๋ยวโดดด้วยดิใครเนี่ย เอส พี ที เนี่ย เออพี่พี่ยังไม่ตก มามาต่อตอนขึ้นมาอย่าฟันกันนะอย่าอย่ามีดลั่นนะอย่ามีดลั่นนะ รออยู่นะต่อขึ้นมาสิ เออเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นนะ เดี๋ยวเอออีกคนนึงใช่ปะเหลืออีกคนนึงเอออุ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ได้แล้วเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เออเนี่ยนะอีกคนนึงอีกคนนึงใช่ปะเอาเด้งเหรอ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ใจเย็นใจเย็นการบั๊กนี้มันต้องใจเย็น เดี๋ยวเราต้องได้สักวันหนึ่งอ่ะ หันหน้าเข้าหากำแพงแล้ว นี่ฮะดูบรรยากาศข้างนอกรอไปก่อนนี่ไงแล้วเราเมื่อกี้โอ้โหตกอีกแล้ว เด้งบ่อยๆ มา มาเออนี่ไงนี่ไงมันเด้งเหรอ เอาใหม่เอาใหม่ เอามามา ลองลุมกันเข้ามาเลยก็ได้ เหมือนเหมือนครั้งแรกอ่ะเออนี่ไงนี่ไงเอ้ยลองลุมกันเข้ามาเลย เออมามา เออใครเออใครขึ้นมาได้ขึ้นมาเลยนั่นนั่นนั่นแล้วหนึ่งเอออีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งเร็วเร็วเร็วอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งขออีกคนหนึ่งขึ้นได้เลยน่ะ อย่าอย่าเพิ่งเด้งนะอีกคนหนึ่งโดดขึ้นมาโอ้ได้แล้ว โอ้โหเอเคใช้เวลาโคตรนานตอนนี้ปวดนิ้วมากขอบิดนิ้วก่อนโอ้โห โอ้โหสุดยอดโอเคนี่ฮะผลจากการสามัคคีเขาเรียกสามัคคีคือพลัง จนเราขึ้นมาข้างบนได้ในที่สุดนะฮะอ๋อ บรรยากาศโคตรสวยยัดเค โอ้ โหปวดนิ้วมากบอกก็เลยฮะนี่ ก็ไปลองกันดูได้นะฮะแต่ต้องมีความสามัคคีนะฮะว่าง่ายนะฮะ โอ้โหกว่าจะกว่าจะขึ้นมาได้นะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะบอกไว้ก่อน ตรงนี้เดินไปน่าจะตกนะ อืมเอ้ยมันฟันโดนแล้ววะ น่าจะเป็นกำแพงหรือเปล่าวะอ๋อดูดิโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอยากเดินไปตรงนู้นดูเนาะแต่เสียวตกอ่ะน่าจะตกแน่เลย ตกปะเฮ้ยเฮ้ยเดินมาได้เดินมาได้ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 อย่าตกนะอย่าตกนะขอเดินไปนู่นกันนะเออ ตก มา มาลองบั๊กตรงนี้ดู เดี๋ยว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 ใจเย็นนะ ใจเย็นใจเย็น แป๊บนึงนะ มันติดอีกแล้วว่ะ แป๊บนึงนะ นี่ไงได้แป๊บนึง โอ้โหได้แล้ว นี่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 เดินไปตรงนู้น นี่นี่มันเดินไปตรงนู้นได้อ๋อลองลองเดินไปลองเดินไปลองเดินไป นี่นี่เดินไปตามขอบอ่ะเออเดินเดินไปเดินไปนู่นเลยได้ปะ ติดเหรอ เฮ้ยเอ้า <laughs> นี่ฮะก็ไปลองมาดูได้ตรงนี้นี่ก็บั๊กมันจะมาประมาณอย่างนี้นะนี่เห็นปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเย็ดเคแม่งเห็นในซอกตึกเลยมีอะไรปะน่ะ มีงูยักษ์เปล่า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวโดดขึ้นได้อยู่อ๋อก็ประมาณนี้นี่ ก็ตรงนี้บั๊กง่ายๆนะสองคนก็สามารถบั๊กได้แล้วเห็นปะอ๋อขึ้นมาได้แล้วยู นี่ไง เย็ดเคมาได้แล้ว <laughs> เห็นปะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ๋อตอนนี้พี่อยู่บนตึกแล้วน่ะเย็ดเค เฮ้ยตึกแม่งเป็นหลุมดำอวกาศว่ะเอ้าเฮ้ยระเบิดชิบหายโอ้โหไอ้สัส <laughs> ปาระเบิดโดนตัวเองอีกโอ้ตาย มา ด่านอัพทาว รถไฟรถไฟ เดี๋ยวเดี๋ยวรอเรื่องทำไมก็ได้ให้มันขึ้นไปบนหัวรถไฟให้ได้นะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องเปิด Windows Mode นะถ้าจะเอาแบบง่ายๆแล้วก็อย่างที่เคยบอกสอนไปอ่ะ เนี่ยกด Windows Mode ค้างไว้อ่ะเออแล้วก็รอประมาณนี่เราจะได้มาหัวรถไฟอย่างนี้แล้วรอรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง เห็นปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดินสักทีสิรถไฟเอ้ยรถไฟติดนะนี่ให้เรากระโดดมาตรงนี้นะเออนี่ มาโดดมาตรงนี้เสร็จ ไปไปกระโดดไปนู่นกระโดดไปฝั่งนู้น เออนี่ นี่ประมาณนี้นะ โดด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 โชว์ดิโอ้ยมาตกเลย นี่นะฮะประมาณนี้ต้องระวังด้วยนะ นี่ขึ้นมาได้แล้วแล้วก็รอเพื่อนอีกคนหนึ่งขึ้นมาระหว่างนั้นโอ้โหมาดูวิวข้างนอกนะฮะตอนนี้แม่งโคตรสวยเลย ตอนนี้เราอยู่จุด ที่ได้ว่าเกือบสูงที่สุดของแมปแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นไปสูงกว่านี้อีกเดี๋ยวรอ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 อีกคนหนึ่งขึ้นมาก่อนอ่ามาเมื่ออีกคนหนึ่งขึ้นมาแล้วนี่ให้ทำการต่อตัวอีกนะนี่ตรงนี้ให้ทำการต่อตัวบั๊กขึ้นไปนะฮะ ใจเย็นต้องใจเย็นนี่ไงได้ละพอโดด โดดมันตกอ่ะ มันตกอ่ะ มามามา นี่ไงได้ละโดดโดด ได้แล้วโอ้โหเย็ดเคโอริโอห้าบาทไอสัตว์ เย็ดเค ไปฮะเห็นรอบ map เลยตอนนี้ เออมันก็สวยนะดูดิ อ๋อเห็นปะก็ไปลองใช้กันดูได้นะฮะ ก็บั๊กเพื่อความสนุกนะไม่ใช่บั๊กไปเกรียนคนเฮ้ยแต่แม่งยิงไปไม่มันยิงไปแม่งไม่ทะลุอ่ะเห็นปะ ตอนยิงไปแม่งเป็นหลังคาชัดๆเลยแต่ยิงไปที่อื่นได้ปะวะเฮ้ยยิงไปที่อื่นยังยิงได้เนี่ยเนี่ยเฮ้ยอันนี้ยิงไปไม่ได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดินไปตรงไหนอีกได้บ้างวะเนี่ยเสียวตกเหลือเกิน โอ้โหดูฮะตอนนี้เราเห็นภายในห้องนี้หมดเลยอะ แต่แล้วระเบิดระเบิดทะลุปะวะเฮ้ยระเบิดไม่ทะลุนี่หว่าเคยปาไปแล้วครั้งหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองดูนะ อ่ะเห็นปะไอสัตว์ระเบิดล่องหนโอ้โหเกือบตายเห็นปะโอ้โหรอกระสุนแม่ง เฮ้ยตรงนี้น่าจะเดินไปได้วะอยากลองของวะไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวตกตกอยู่แล้วแหละนี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โหไอชิบหายตกเลยแอะตาย อ่าตรงนี้ก็บั๊กได้จุดหนึ่งนะมาเดี๋ยวเรามาลองมาดูคือมันจะทะลุเข้าไปในกำแพงนะถอยถอยก่อนเอาคนเดียวพอ มามา ลองดูนี่ก็ทำอย่างนี้นะขยับซ้ายขยับขวาให้มันผสมร่างกันนี่โผล่มานี่โอ้โหแม่งโลกกว้างชิบหาย <laughs> โผล่มาในโลกกว้างฮะดูโอ้โหเช่เห็นบรรยากาศข้างนอกเลยฮะ ซึ่งมันเราเรามาอยู่ในกำแพงนะตอนนี้เห็นปะ ดูดิ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอู้หูปาระเบิดไป เจ็ดเค ระเบิดตกเอ้าระเบิดตกกลางถนนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกมาจากกำแพงได้ปะอ๋อนี่ไงฮะมันก็ประมาณนี้เห็นปะเราอยู่ในกึ่งกำแพงอ่ะเออว่าง่ายตรงนี้บั๊กง่ายมากนะ เนี่ย โอ้โหไอสัตว์ปืนไปอยู่ตรงนั้นเห็นไหมเราทิ้งปืนแล้วปืนไปอยู่ตรงนั้นหมดเลย โอ้โหแม่งหลุมหลุมดำอวกาศใช่ไหมเนี่ยมันก็ง่ายๆนะตรงเนี้ยเออมา เดี๋ยวต่อไปนะถอยถอยถอย นี่ต่อไปอันนี้ก็เป็นบั๊กง่ายๆเหมือนกัน ประมาณตรงไหนวะแป๊บนึงแป๊บนึง ไหนวะ เออนี่ถอยถอยถอย ถอยถอยพี่จะขึ้น ถอยก่อน อ๋อนี่ฮะเห็นปะมันจะโผล่มันเหมือนลักษณะใต้มันใต้บันไดอ่ะเห็นปะเนี่ยเนี่ยเนี่ยทะลุมาตัวนี้ก็ไม่เชิงว่าบั๊กนะแต่มันก็คือมันเป็นจุดบกพร่องของเกมเอ้าแม่งฟันทะลุบันไดได้เฉยเลย <laughs> ตายเลยมาตรงนี้ก็ได้อีกแล้วจุดหนึ่งต่อไปจุดนี้ ไปนั่งก้มมาตรงนี้คนหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวให้ทำให้ดูนะแล้วก็โดดไปเนี่ยเห็นปะแล้วให้อีกคนหนึ่งต่อตัวมามาเอ้า ไปหนึ่งไปหนึ่ง ไปหนึ่งมันติดมันติด มันติดถอยถอย ถอยถอย ไปหนึ่งนะ นะมาอีกคนหนึ่งต่อตัวมาเฮ้ยมันติดอ่ะต้องให้อีกคนมาอยู่ตรงนี้นี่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 ต้องอยู่ตรงนี้นี่ อยู่ตรงนั้นมันติดเกิน หนึ่งสองสาม เออมามาโดดขึ้นมาอีกคนนึงต่อตัวขึ้นมา นี่ตรงนี้ต้องใช้ต่อตัวกันสามคนนะฮะเนี่ยถึงจะโดดขึ้นมาได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เห็นปะ อ๋อเห็นโลกกว้างใหญ่แต่มันเดินไปไหนไม่ได้นะมันจะอยู่แค่ประมาณนี้เห็นปะเนี่ยมันจะเดินมาขอบขอบประมาณนี้เนี่ยเห็นปะ ตอนนี้เราเดินอยู่ประมาณโหถ้าเล่นด่านมีดนี่โคตรเกรียนนะถ้ามาอยู่บนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มันไปได้ปะวะน่าลองว่ะ แต่อยากลองนะนี่ฮะดูบรรยากาศข้างนอกโอ้โหแม่งตึกหาอะไรเยอะแยะเหลือเกิน นี่มันตึกใบหยกนี่หว่านู่นอะตึกใบหยกฮะโอ้โหมาฮะต่อมาด่านซาฟารีนะฮะหลายๆคนอาจจะรู้อยู่นะฮะจุดจุดนี้บั๊กโคตรง่ายด่านนี้ซึ่งบั๊กมาได้หลายปีนะแต่แม่งก็ GM เขาไม่แก้นะเออประมาณเหมือนเขาไม่แก้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้เราให้มีที่โดดนะ เราโดดขึ้นไปนี่มันจะมาเหินเหาะขึ้นฟ้าประมาณนี้ดูเหมือนกับมีพลังวิเศษเห็นปะ <laughs> แล้วก็ให้กระโดดขึ้นไปบนต้นไม้นะอ๋อเห็นไหมตอนนี้เราก็มาอยู่บนต้นไม้เรียบร้อย คราวนี้จะไปเกรียนใครก็สามารถเกรียนได้ฮะไอสัตว์ตกโอ้โหแม่งเอ้ย <laughs> เห็นปะเมื่อกี้ก็บั๊กง่ายๆนะถ้าถ้าบั๊กเป็นอ่ะจุดจุดนี้ เนี่ยให้โดดไปตรงไม้นั่นอ่ะเอา เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอคิวรอคิว เออ เดี๋ยวนี้จะโดดเอ้าโดดไม่ได้ <laughs> บั๊กเป็นเปล่า รีบโดดบั๊กไม่เป็นอ่ะ โดดเป็นเปล่า ตายไปก่อนโดดไม่เป็น <laughs> อย่าโกรธพี่นะ ใจเย็นเน่เน่ไอ้โดดขึ้นไปวันนี้อ๋อเห็นปะเราก็โดดขึ้นมาอ๋อเห็นปะโคตรง่ายสาม step ใช่ปะ หนึ่งสองสามเออถูกก็สาม step ฮะสามารถขึ้นมาบนต้นไม้ของมันได้แล้วนี่ตอนนี้เราก็เอาเหินอยู่บนต้นไม้ตอนนี้อันนี้เข้าไงวะ เหมือนเคยเข้าได้นะนี่ไงนี่ไงเห็นปะอ๋อตอนนี้เราเนียนอยู่ในต้นไม้นะ นี่เห็นปะประมาณนี้นี่ ก็ง่ายๆนะด่านนี้ไปลองกันดูได้เลย อยู่ตรงนี้นะต้นไม้นี้